W2140 Expo ผู้จัดการประชุมด้าน Web3 จากจีน จัดงาน W2140 Thailand ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 พฤศจิกายนนี้ ณ ไบเทคบางนา โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดงาน W2140 Thailand งานนี้รวบรวมผู้นำอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยี ผู้ประกอบการ กูรูด้าน Web3 ระดับแนวหน้าของโลก ให้มาร่วมแบ่งปันผลงานความสำเร็จทางเทคโนโลยีล่าสุด และแนวคิดล้ำสมัย โดยผู้จัดงานตั้งใจให้มหกรรม W2140 Bangkok World AI บวก Web3 Expo เป็นเวทีระดับโลกที่ผสมผสานเทคโนโลยี Web 2 และ Web 3 เข้าด้วยกันอย่างลงตัว เป็นสะพานแห่งความร่วมมือของธุรกิจนวัตกรรม พร้อมจัดงานสัมมนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ได้แก่บล็อกเชนสาธารณะ เมตาเวิร์ส ปัญญาประดิษฐ์ และการเงินแบบกระจายศูนย์ พร้อมกิจกรรมพิเศษที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรม ร่วมกับนวัตกรรม อาทิมวยไทย กีฬาเกมส์ และความบันเทิงเชิงบูรณาการ คาดการณ์ว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 10,000 ล้านบาท จากการใช้จ่ายของผู้เข้าร่วมงาน ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่เว็บไซต์ 2140.com
ก็จะมีการเชิญ Guinness Book เข้ามาด้วย เพราะว่าจะเป็นการประชุม on-site ที่มีคนเยอะที่สุดนะครับ ก็ทางผู้จัดงานเขาตั้งเป้าไว้ประมาณ100,000คนนะครับที่จะมา เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งไทยทั้งคนต่างชาติเนี่ยที่จะมาร่วมประชุมด้วยเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็มาใช้ชีวิตแล้วก็มาท่องเที่ยวมากินมาอยู่ในเมืองไทย ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งครับ